เต็มเลยครับแบบนี้ท่านผู้ชมครับ แล้วเพื่อนไม่ออกไปเลยโอ้ไอเชี่ยน่ากลัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงเอ้ย โอ้ what the fuck ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมอยู่ผม MR.CHAT.TV นะครับแหกท่านผู้ชมครับ แล้วก็เอออยู่ในเกม Roblox เช่นเคยนะครับซึ่ง map ที่ผมอยู่ในตอนนี้นะครับมันมีชื่อว่าเอ่อ nico's nextbots นะครับผมท่านผู้ชมครับ หรือว่าชื่อไทยบอทตัวต่อไปนะครับผมท่านผู้ชมครับ ซึ่ง map นี้นะครับเหมือนว่าได้แรงบันดาลใจนะครับผมท่านผู้ชมครับเออจาก Garry's Mod นะท่านผู้ชมครับที่แบบว่าภาพไล่ล่าท่านผู้ชมครับที่ผมเคยเล่นเมื่อคลิปที่แล้วนะครับซึ่งมันก็มีใน Roblox แล้วนะครับผมท่านผู้ชมครับมากด play เลยมาโอเคอยู่ใน map แล้วนะท่านผู้ชมครับเฮ้ยนี่เราอยู่ไหนวะเนี่ย ทำไมภาพมีความ lag ๆนิดนึง เฮ้ยเสียงอะไรวะเสียงอะไรวะเฮ้ยเออเออเออเฮ้ย เดี๋ยวนะตะกี้มันมันนำใต้ดินเหรอแล้วใน map มีคนหายไปไหนอะทำไมมีแค่ผมคนเดียววะ ชิบหายเฮ้ยนี่ไงเพื่อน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 เฮ้ยสวัสดีเพื่อนเฮ้ยสวัสดี โอ้ยโอ้ what the โอ้ดูนะโอ้โหคนเต็มเลยครับแบบนี้ท่านผู้ชมครับแล้วเพื่อนไม่ออกไปเลยโอ้ไอเชี่ยน่ากลัวเฮ้ยทำไมทำไมมันโหดจังวะโอ้โหไอ้เหี้ยเข้าเข้าบ้านเอา กูไปไหนไม่ได้อ่ะ โอ้โหอะไรวะเนี่ยดูนะมีผีญี่ปุ่นด้วยเหรอโอ้ my god โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้โอ้ยโอ้โหมึงเข้ามาในนี้เหรอโอ้โหแล้วกูจะไปยังไงวะเนี่ยทำไมคนตัวใหญ่อย่างวะ โอ้โหตัวใหญ่มาก <laughs> ตัวใหญ่มันไม่กล้าออกไปวะออกไปเลยโชว์ความโหดด้วยโอ้โหแม่งมาอยู่ตรงนี้ ใครจะไปได้วะโอ้โหน่ากลัวว่ะท่านผู้ชมครับผีญี่ปุ่นเหรอโดนตัวได้วะโดนตัวคือตายไม่รอดสักลาย ทำไมมันรอดยากจังวะแบบเนี้ย ต่อไปโอ้โหแม่งไปไหนได้วะเนี่ยแม่งมีทุกมีทุกที่เลย โอเคไปทางนี้ได้ปะโอ้ไปทางนี้ได้โอเค เราต้องค่อยๆไปฮะท่านผู้ชมครับ อย่าไปรีบร้อนนะฮะเกมนี้โอเคแล้วก็หลุดพ้นจากพวกนั้นมาแล้วหลังจากที่เราโดนหลอกชิบหายนะฮะไปไหนไม่ได้เลยท่านผู้ชมครับทำไมเสียงมันอยู่ใกล้ๆกูวะ เฮ้ยไปล่างเหรอใช่เหรอ เกมนี้แบบนี้เหมือนเราต้องหาของปะวะท่านผู้ชมครับผมไม่แน่ใจนะมันต้องหาของปะ ต้องหาของหรือเปล่าวะเฮ้ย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 เสียงเอ้ย โอ้ what the fuck โอ้โหไอ้นี่มันก็อยู่ตรงหน้ากู <laughs> ไปไหนไม่ได้อ่ะ โอ้โหไอ้นี่ก็อยู่ไอ้ไอ้ <laughs> ผมรู้สึกว่า Roblox นะครับท่านผู้ชมครับมันเถื่อนกว่า Garry's Mod อีกนะฮะ Garry's Mod นี่คือแบบมีโอกาสหนีได้นะครับแต่ไอ้นี่มันดักอยู่หน้าประตูเลยโอเคเพื่อนรอแล้วเพื่อนรอแล้วไปเลยไปเลยเพื่อนกูรอแล้วไปไหนวะไปทางไหนวะไปด้วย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  ไปด้วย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  เฮ้ยมันตามผมมาเหรอมันตามผมมาปะไม่ใช่ไหม โอเคอย่าตามมานะ โอ้ทำไม map เกมนี้มันแลดูแหลกๆเฮ้ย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 ว้าว โอ้โหแม่งอยู่อยู่ตรงหน้ากูไอ้บ้า โอ้โหแม่งโคตรหลอน มึงมีทุกตัวเลยวะเนี่ยแล้วกูจะไปยังไงวะ กูจะไปยังไงอะบอกกูหน่อยไอ้เธอเธอว่าเราต้องไปยังไงอะฮะรู้ป่ะฉันจะไม่ลืมไม่แฮรอนไปทางคนอื่นสิเดี๋ยวมันเหนียวเลยโอ้โหใจเย็นสิครับคุณอุตส่าห์ถามดีๆเออตบเฮ้ยมันไปแล้วไปไป ไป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 จะไปหยอกท่านผู้ชมครับแต่ลองไปทางนี้ดิทางนี้เหมือนว่าเราไม่เคยไปเหรอลองไปทางนี้ทางนี้เฮ้ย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  ทำไมเสียงแลดูใกล้ๆกูวะ เฮ้ยทำไมเสียงมันใกล้ผมอะ มันเปิดประตูได้ปะ มีคนอยู่ปะ ไม่มีเหรออ๋อเป็นภาพโอเคในนี้ไม่มีคนไม่มีบ้านไม่มีบอเลย time อ๋อมีเวลาอ๋อ time นี่ไงโอ้ยผมอันดับหนึ่งว่ะท่านผู้ชมครับ <laughs> ห้าสิบวินาทีโอเคเกมนี้เหมือนว่าเราต้องแข่งกันที่เวลานะท่านผู้ชมครับไม่ได้แข่งกันที่เกมของนะฮะไอเราก็เพิ่งสังเกต โอเคถ้าเราอยู่ดีนี่เราอาจจะรอดตายสูงนะท่านผู้ชมครับโอเคเหมือนมันพิมพ์ เฮ้ย สถิติถูกทำลายต้องไปไหนวะ โอ้โหแม็กญี่ปุ่นไอ้ยี่น่ากลัววะโอ้ขึ้นมาเข้ามาเข้ามาเพื่อนเข้ามาเข้ามาเราต้องออกจากโซนฮะท่านผู้ชมครับเราถึงเราถึงจะทำเวลาได้นะฮะกดกระโดดได้ป่ะตัวนี้กดได้โอเค กดจำได้หรอจำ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 เฮ้ยจำได้จำได้ โอ้โห my god หนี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 กดกระโดดดิกระโดดดิชิกกระโดดดิ มึงกระโดดดิไอ้ห่าไม่กระโดด ไม่กดกระโดดไม่ได้ โอ้โหเวลาโอ้โหใครทำได้เก้าสิบวิวะเนี่ยเอาตายไปแล้วโอเคโอเคเราต้องทำเวลาให้ได้สักหนึ่งนาทีต้องออกจากโซนฮะท่านผู้ชมครับ เฮ้ยเสียงมันอยู่ใกล้ๆกูวะ ประตูประตูประตูโอเคทางนี้จะรอดตายนะผมหวังว่าทางนี้น่าจะรอดตายนะท่านผู้ชมครับอาจจะไม่ร้อนรนหรือว่าร้อนแรงขนาดนั้น ทางนี้จะมีป่าวะจะมีผีปะอย่ามีนะมึงอุ้ย แม่งเอาสักกูตกใจเลยไอ้บ้า ขอเวลาสักสามนาทีไหวไหม เฮ้ยเข้ามาเพื่อนเข้ามาเข้ามาปิดตัวปิดตัวปิดดิโอเคปิดโอ้โหมึงปิดเปิดปิดเปิดแหละออกไปข้างนอกแม่งสู้มันไม่ได้เขาแอบก่อน โอเคเดี๋ยวดิไอ้นี่แอบเหมือนผมนะท่านผู้ชมครับไม่ไปไหน <laughs> ผมอยากรู้มันจะเข้ามาได้เหรอวะ ไม่ได้มั้งใช่ไหมเออแล้วเวลาผมอยู่ไหนวะทำไมมันไม่ขึ้นเวลาผมวะผมอยากทำเวลาให้ได้สักสองร้อยวิวะท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมคิดว่าผมไหวไหมแล้วทำไมตัวผมไม่ขึ้นเวลาวะงงเหมือนกัน เฮ้ยเสียงไม่อยู่ใกล้กูปิดตัวปิดตัวปิดตัวเสียงไม่อยู่ใกล้ผมมาตะเกียเอาดูนะอยู่ใน อ๋อ คือถ้าเราอยู่ในห้องใช่ปะเวลาไม่นับครับท่านผู้ชมครับ ใช่ด้วยแปลว่าเราต้องอยู่ข้างนอกเหรอโอ้โหเกมฮัลโหลต้องอยู่ข้างนอก เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแม่งแม่งเอ้ยกูออกเปิดประตูไปแป๊บเดียวเองแม่งก็มาหลอกและอะไรวะ ต้องกระโดดเคจำเคจำป่ะจำไปเรื่อยจำไปเรื่อยท่านผู้ชมครับจำนี่คือหนีได้นะ คือถ้าเราจำนี้มันหนีได้ โอ้ what the fuck โอ้โอ้ what the fuck what the fuck man โอ้ shit มันจะมาหาผมปะมาหาปะมาหาได้เหรอ มึงมาหาได้ไงวะไอ้เหี้ยแล้วกูจะรอดไปแน่เวลาเนี่ยหนึ่งนาทียังไม่รอดเลยฮะท่านผู้ชมครับต้องไปทางไหนวะเนี่ยเราต้องโอ้ยตกใจหมดเราต้องหาห้องที่ไม่ใช่ห้องอ่ะพออยู่ในห้องมันก็เข้าได้ท่านผู้ชมครับแปลว่าเราต้องหนีเรื่อยๆนะฮะมาแล้วมัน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 มาแล้วหาทางนี้ก่อนหาทางหนีทางนี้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 หาทางหนีก่อนหาทางหนีก่อนโอ้มึงไม่ให้โอกาสกูสักหน่อยเลยเหรอเกมกูจะรอดยังไงวะเนี่ยข้างนอกโอ้โหข้างนอกเข้าได้ปะออกได้ปะออกไม่ได้ฮะจะไปยังไงวะเนี่ยแล้วอยู่ข้างนอกตรงนี้มันนับเวลาให้ผมไหมน่าจะไม่นับนะท่านผู้ชมครับโอเคโอเคช่างมันเราไปทางนี้ดิจะออกนอกว่ะเอออยากเสี่ยงตายโอ้เสี่ยงตายก็เฮียนะเข้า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 ห้องเข้าห้องเข้าห้องมันมาหาแล้วไอ้เหี้ยว้ายมันมาหาแล้วไอ้ปะอ้าวเพื่อนแม่งวิ่งหน้าตั้งเลย ไม่รอกูเลยผมว่าถ้าเราอยู่อย่างนี้ใช่ปะโอกาสรอดสูงอะท่านผู้ชมครับเราต้องนะฮะจับจุดดีๆเพ่งก่อนเลยกูเพ่งก่อนเลยเพ่งก่อนเลยเพ่ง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 อย่าปิดประตูปิดทำเฮียมันปิดทำไมอะโอเคมันเข้าไม่ได้มันเข้าไม่ได้มันเข้าไม่ได้ มึงออกไปทำไมแล้วรอให้ไปก็ดีไปวะไปแล้ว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 โอเคโอเคเอาเวลาไว้เอาเวลาไว้เราต้องทำลายสถิติฮะท่านผู้ชมครับ เพื่อนไม่ไปนู่นเลยโอเคเฮ้ยได้ยี่สิบห้าวิแล้วที่เจ็ดวิโอเคเราต้องให้ถึงร้อยวิฮะท่านผู้ชมครับผมเชื่อว่าผมทำได้นะท่านผู้ชมครับร้อยวิร้อยวิโชว์ร้อยวิโชว์เฮ้ยตรงนี้นับเวลาปะนับเวลาโอเคผมจะอยู่เงียบๆของผมนะท่านผู้ชมครับเออเราจะไม่เป็นเสี่ยงตายนะครับเราต้องใช้กลยุทธ์นะท่านผู้ชมครับเออสักร้อยวิถึงมาวะท่านผู้ชมว่ามันจะมาแถวนี้ไหมทำให้ผมรู้สึกว่ามันคือเคว้งวะเฮ้ยผมที่สองแล้วท่านผู้ชมครับร้อยวิไม่ไกลเกินเอื้อมฮะโอเคดูดีว่าถ้าเราอยู่เฉยๆนะครับจะถึงร้อยวิหรือเปล่านะท่านผู้ชมครับเฮ้ยโอกาสถึงมีวะสามสิบวิแล้วไอ้เหี้ย มันไม่มาหลอกผมวะตรงเนี้ยโอ้โหท่านผู้ชมครับผมที่หนึ่งของเกมนี้แล้วครับท่านผู้ชมครับโอ้โหแบบนี่คือทิ้งของผมนะครับเราไม่ควรใช้เออพละกำลังนะครับหรือว่าเอออารมณ์นะครับเราควรใช้เออจิตวิทยาแล้วก็เหตุผลนะท่านผู้ชมครับเรารอดตายแบบ easy ซี่มากนะท่านผู้ชมครับแต่ผมงงอย่างผมงงอยู่อย่างหนึ่งมันเข้าในนี้ไม่ได้เหรออ๋อเพื่อนเราตีนให้อยู่ <laughs> มันมันกูใช้เพื่อนเป็นเครื่องมือเลยเฮียแต่เวลาเราร้อยสี่สิบวิแล้วท่านผู้ชมครับไปดูเพื่อนดิเพื่อนมันเป็นไงบ้างวะไม่จริงใช่ไหมไม่จริงใช่ไหมเพื่อนเพื่อนไม่จริงใช่ไหมเพื่อนเพื่อน แม่งเอ้ยกูไม่น่าโผล่หน้าให้มันเห็นเลยไอ้บ้าเฮ้ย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 โอ้ยเดี๋ยวนะ มันขึ้นมาในนี้ได้เหรอ โอ้ ใจกูแทบวายเวลาโผล่มาไอ้บ้า ใจผมแทบวาย เฮ้ยเฮ้ยเสียงจากไหนวะ เสียงจากไหนวะ มันเข้ามาเหรอ โอ้ ตะกี้กูตกใจจริงไอ้เหี้ยอยู่ดีมันโผล่มาจากไหนวะไอ้บ้าโอ้แม่งตรงหน้ากูเลยโอ้ โอ้โอเคนะโอเคท่านผู้ชมครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับก็บ๊ายบายนะท่านผู้ชมไว้เจอกันโอกาสนะครับเกมนี้ถือว่าสนุกมากสำหรับผมนะ มันใช้ที่เวลานะโอ้โห ถึงร้อยวิแล้วท่านผู้ชมครับรู้สึกปลาบปลื้มก็บ๊ายบายนะ ไว้เจอกันโอกาสหน้าครับเล่นเกมอะไรบอกนะฮะ